สวัสดีค่ะ คลิปนี้เจ๊ยบอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการทำงานที่อังกฤษนะว่าเป็นยังไง เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่จะทำงานเข้ามาอังกฤษแล้วก็ทำงานในระบบ ซึ่งออฟฟิศเจี๊ยบก็อยู่ใกล้ๆกับพระราชวังบักกิงแฮมพาเลซก็อยู่แถวๆเซ็นเตอร์ลอนดอนเมื่อก่อนเนี่ยทำงานที่นี่เจี๊ยบก็คิดว่าทำเท่าไหร่ก็ต้องเสียภาษี จริง ๆ เขามีระบบของเขาก็คือถ้าทำงานอาทิตย์หนึ่ง 20 หรือว่า 30 ชั่วโมงเนี่ย คุณไม่ต้องเสียภาษี แต่คุณก็เก็บเงินนั้นไปจ่ายค่าประกัน ไม่ต้องโดยที่ไม่ต้องเสียภาษี แล้วก็การทำงานที่นี่ก็คิดเป็นชั่วโมง ซึ่งสตาร์ทแล้วแต่บริษัท แต่บริษัทที่เจี๊ยบทำอยู่เนี่ยมันเกี่ยวกับอาหาร ก็สตาร์ทที่ 11 ปอนด์ก็ถือว่า minimum คือทั่วไป ก็ไม่ได้สูงอะไร แต่ว่าก็สบายกว่าที่เราจะต้องไปเหนื่อยที่เมืองไทย อันนี้มันก็เป็นระบบที่ดีที่เราได้มาเข้ามาเรียนรู้ แล้วการหางานไม่ยากนะคะเพื่อนๆลองถ้าใครมาอยู่อังกฤษเนี่ยเจี๊ยบขอแนะนำเลยว่าเพื่อนๆใน UK เนี่ยเข้าไปใน iNeed เลยมีงานตั้งแต่สตาร์ททำความสะอาดหรือว่าเป็นแม่บ้านหรือว่าทำอาหารเป็นเชฟใครที่อยู่เมืองไทยที่คิดจะมาอยู่ลอนดอนน่ะเตรียมตัวมาเลยค่ะว่าถ้าจะมาอยู่อย่างถูกต้องเตรียมเลยนวดแผนไทยหางานงานง่าย แล้วก็เป็นเชฟเป็นกุ๊กแล้วก็เนี่ยหางานง่ายที่แน่ๆเราต้องมีความรู้พื้นฐานภาษาอังกฤษนิดหน่อยเพื่อจะได้ต่อยอด อย่างบริษัทเจี๊ยบเนี่ยเจี๊ยบก็มาทำงานพื้นฐานทั่วไปก็คือรู้จักตักอาหารแล้วก็คำนวณว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องล้างจานไปด้วย แล้วก็เราก็ต้องหั่นผักไปด้วย มันก็เป็นอาชีพที่สุจริตคิดเป็นอาทิตย์หนึ่งเราก็400ก็อยู่ได้ พออยู่ได้ ถ้าเราไม่มีค่าใช้จ่ายแต่เพื่อนๆที่เขาขยันที่ทำงานที่บริษัทเจี๊ยบเนี่ยเขาจะไปต่อค่ะบางคนก็ไปต่อที่ร้านนวดแผนไทย บางคนก็ไปต่อนวดทำความสะอาดอีก 2-3 ชั่วโมง แล้วแต่บางคนขยันก็ทำงานทั้ง weekend บางคนก็ไปรับ job เสาร์อาทิตย์วันละ 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง ชั่วโมงละ 12 ปอนด์ชั่วโมง15 ปอนด์แล้วแต่ที่เราจะทำไม่เลือกงานไม่ยากจนจะแชร์ประสบการณ์การหางานไม่ยากค่ะ ถ้าเป็นคนไทยอยู่แล้วก็เนี่ยเราจะมีอยู่ในคนไทยใน UK อย่างเงี้ยก็อาจจะมีแต่มันจะมีมิจฉาชีพแฝงไว้ด้วยนะคะ เราต้องระวังด้วยเรื่อง การหางานที่ในอังกฤษ เพราะว่ามันมีเพื่อนเตือนมา เพื่อนในที่ทำงานเตือนมา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ I need น่ะชัวร์สุดก็มีหลากหลายอาชีพที่เราสามารถเลือกทำได้ งานในที่นี่มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย เมื่อก่อนจะไม่เคยทำงานในระบบแบบนี้ เราก็คิดว่ามันยาก แต่พอเรามาทำจริงๆ แล้วก็แป๊บๆๆๆเดียว 6 ชั่วโมง เออ มันก็เป็นสิ่งที่แบบ เออ เราได้เรียนรู้ มีประสบการณ์ ได้รู้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น เมื่อก่อนเราเข้าใจว่า เออ ทำงานต้องอย่างนี้เป็นเดือนอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ที่นี่เขาคิดเป็นชั่วโมง แล้วก็ถ้าทำงานไม่ 20-30 ชั่วโมงต่ออาทิตย์เราก็ไม่ต้องเสียภาษี นี่แหละข้อดีแล้วเขา treat คนเท่าเทียมกันหมด เพราะว่าตึกที่เจี๊ยบอยู่เนี่ยที่ทำงานเนี่ยมันเป็นศูนย์ราชการเราก็จะมีบัตร safe secure อะเป็น safe zone เราก็จะมีสแกนเข้าออกโดยที่ใช้บัตร มันก็จะ safe กับเรา แล้วก็ฝรั่งเขาทำงานจะเข้าใจเลยตอนนี้ก็คือ สมมุติว่าถึงเวลาเลิกบ่าย 2ปุ๊บคุณต้องเลิก เสร็จไม่เสร็จคุณก็ต้องเลิกถึงเวลาเลิก แล้วก็มี holiday ปีหนึ่งของเจี๊ยบเนี่ยมี 28 วัน แล้วเราบางทีคนบางคนเขาก็จะเลือกว่า เออ เดี๋ยวทำงาน 3 เดือนหยุด 7 วันอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราจะ plan holiday ของเรา มันก็เป็นสิ่งที่ได้มาเรียนรู้ใหม่ ๆ บางคนอยู่ที่นี่แล้วเขาอาจจะว่า เออ ก็รู้มาตั้งนานแล้ว แต่คนที่ไม่รู้ทางบ้านเผื่ออยากจะมาเปลี่ยนอยู่ประเทศ เราก็จะรู้ว่า เออ เรามาทำงานที่นี่เขาจะมี holiday holiday เขาก็จ่ายเรานะคะ แล้วก็เราป่วยเขาก็จ่ายเรา แล้วก็วันหยุดทั่วไป หยุดราชการทั่วไปอย่างวันหยุดแบงก์หรือคริสต์มาสอย่างเงี้ยเขาก็จ่ายเรา มันเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ ระบบ system ดีแปลกนะคะ คนรวยๆ ส่งลูกมาหลานมาเรียนที่นี่เยอะแยะ พอกลับไปบ้านเราไม่ยังพัฒนาบ้านเราไม่ถึงไหนเลย บ้านเรายังเป็นประเทศด้อยพัฒนา ยังประเทศกำลังพัฒนาไม่รู้กี่ปีกี่ชาติแล้ว แต่ที่ทั้งๆที่ส่งลูกหลานมาเรียนที่อังกฤษเยอะแยะ กลับไปกลับไม่พัฒนาให้มันเป็นอย่างที่อังกฤษเขาเป็นจะชอบอังกฤษหลายหลายเรื่องเนี่ยเรื่องระบบของเขามันก็ถือว่าจะไม่รู้ว่าดีที่สุดไหมเพราะเราก็ไม่เคยไปอยู่ระบบในระบบแบบนี้ แต่เจ๊คิดว่า เออ มีวันหยุดทำงานคุณไม่ happy กับงาน คุณก็ไม่ต้องทำก็ไม่ทำแค่นั้นเองก็หางานอื่นอย่างทำเราต้อง happy กับงานด้วย แล้วก็ happy กับเพื่อนร่วมงานด้วยเขาจะส่ง message มาถามเราเป็นไงอาทิตย์ที่นี้คุณสบายดีไหมคุณรู้สึกยังไงกับผู้จัดการ รู้สึกยังไงกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแคร์ความรู้สึกเรามาก ประชาชนคนหนึ่งออกไปร้องเรียนเนี่ยเขาก็จะฟัง เพราะว่าตึกที่จะทำงานอยู่เนี่ยจะมีรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีต่างประเทศ รัฐมนตรีต่างๆ เพราะมันเป็นตึกของราชการเขาก็จะมากินข้าวที่ shop ที่ร้านที่จะทำงาน ทำให้เราเรียนรู้วัฒนธรรมหลาย ๆ อย่าง นี่แหละค่ะ ใครมาอยากคิดว่าจะอยู่อังกฤษ อยากย้ายมาอยู่ UK ก็ศึกษาที่แน่ ๆ เราก็เรียนพื้นฐานมา เออนวดเป็นเราก็ไม่อดตายแล้วนวดแถบแผนไทย แล้วก็ทำกับข้าวเป็นเข้าครัวเป็นเราก็ไม่อดตายแล้ว minimum พื้นฐานทำความสะอาดเป็น เราก็มีงานทำแล้วไม่เลือกงานไม่ยากจน แล้วก็คิดเป็นชั่วโมงตามที่เราจะเอาพาร์ทไทม์หรือเอา full time แล้วแต่ความสมัครใจของเรา นี่แหละค่ะคือระบบ system ที่ดี เจ็บป่วยเขาก็ชดเชยให้เราวันหยุดเขาก็จ่ายให้เรา นี่แหละคือเหตุที่เราอยู่ในระบบดีๆสำหรับคลิปนี้อาจเพื่อนๆเข้ามาฟังในคลิปนี้อาจจะได้ความรู้จากช่องของช่อมาลีนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเราจะมาแชร์ประสบการณ์ต่อค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย